จังหวัดเชียงใหม่ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา จังหวัดเชียงใหม่ นายทศพล เผื่อนอุดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย สิริพระชนพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม โดยมีพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีของไทย และในฐานะคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจทั้งหลายได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริในด้านต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชน และพัฒนาประเทศอย่างอเนกอนันต์ ซึ่งโครงการพระราชดำริเหล่านั้นได้ก่อประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนทุกวันนี้ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวาระครบ เจ็ดวัน สิบห้าวัน ห้าสิบวัน และ หนึ่งร้อยวัน แห่งการสวรรคต ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน